สวัสดีครับ อยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube นะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางเรามีโปรใหม่นะครับ จากค่ายมือถือ AIS One to Call ระบบแบบเติมเงินมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ โปรนี้นะครับเพิ่งออกเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 นะครับ โปรนี้เป็นโปรสำหรับซิมเปิดเบอร์ใหม่อีกแล้วเช่นเดิมนะ โปรนี้สามารถสมัครได้เฉพาะซิมเปิดใหม่นะครับ ยังไม่เกิน 7 วันนะครับ สรุปสมัครได้ภายใน 7 วันนะครับ หลังจากเปิดเบอร์นะครับ AIS เพิ่มมานะครับ 2 โปรด้วยกันนั่นก็คือโปรเน็ตเร็ว 2 เมกะบิต per sec นะครับ โปรนี้เล่นเน็ตที่ความเร็วดังกล่าวนะครับ 2 เมกได้ 35 กิกะไบต์นะครับ ในราคาเพียง 130 บาท รวมค่าภาษีไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจโปรนี้สามารถสมัครได้นะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9028 ดอกจัน 969105 สี่เหลี่ยมนะครับ และก็อีกหนึ่งโปรนะครับที่ออกมานั่นก็คือเน็ตเร็ว 4 เมกะบิต per sec นะครับ 35 กิกะไบต์นะครับ โปรนี้นะครับราคาแค่ 160 บาทเท่านั้นนะครับ วิธีสมัครดอกจัน 777 ดอกจัน 9046 ดอกจัน 969105 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ โอเคนะครับ ย้ำโปรนี้นะครับ เป็นโปรสำหรับซิม AIS One to Call ระบบแบบเติมเงินนะครับ เปิดเบอร์ใหม่สมัครได้ภายใน 7 วัน ในขณะที่เปิดเบอร์นะครับ เน็ตเยอะนะครับ จัดให้นะครับ ใช้ได้นานถึง 30 วันกันเลยทีเดียวนะครับ 2 โปรนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเลือกโปรไหนนะครับ ระบบจะต่อโปรอัตโนมัติให้นานถึง 6 เดือนนะครับ ครึ่งปีกันเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าท่านทำการสมัครโปรดังกล่าวนะครับ รับสิทธิ์นะครับ สมัครโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ในราคาเพียง 50 บาทนะครับ ใช้นาน 30 วัน วิธีสมัครโทรฟรีนะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 714 ดอกจัน 969105 สี่เหลี่ยม โอเคนะครับสำหรับโปรโทรฟรีนะครับ ระบบจะต่ออายุอัตโนมัตินะครับให้นะครับ 3 เดือนด้วยกันนะครับ โปรดังกล่าวนี้นะครับ สามารถเริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 63 นะครับ แต่อย่างไรให้ดู วันหมดอายุใต้คลิปนะครับเผื่อบางทีทางค่าย AIS นะครับมีการต่อโปรทางเราก็จะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเคสำหรับการเล่นเน็ตนะครับ เมื่อเล่นครบปริมาณที่กำหนดนะครับ จะได้เล่นต่อที่ความเร็ว 128 kbps นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ติดตามช่องของเรานะครับ ช่วยติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ